ครับก็ขอสวัสดีนะครับนักเรียน ชั้นป สอง ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพบกันในใบงานที่สองนะครับของรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งเราก็ยังคงในอยู่ในเรื่องของ การอ่านปฏิทินนะครับและลำดับ ของเดือนนะครับ ที่อยู่ในปฏิทินนะครับ ซึ่ง ใบงานใบงานที่สองนี้นะครับก็จะฝึกฝนนะครับให้นักเรียน รู้จักนะครับเกี่ยวกับเดือนและก็ลำดับของเดือนรวมไปถึงการเขียนอักษรย่อ และจำนวนวันนะครับของแต่ละเดือนนะครับ นอกจากนี้นะครับยังให้นักเรียนได้ฝึกสร้างปฏิทินด้วยตัวเองนะครับซึ่งหลักการจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เรามาดูใบงานที่หนึ่งนะครับ ฝั่งที่หนึ่งนะครับเรื่องของ เดือนและลำดับที่ของเดือนนะครับ ซึ่งที่จริงเรื่องนี้เราเรียนไปแล้วนะครับในห้องเรียนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบางคนน่าจะทำได้ด้วยตัวเอง แต่สำหรับคนที่ยังไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตารางนี้นะครับ ในแบบฝึกหัดเล่มใหญ่นักเรียนน่าจะเคยทำแล้วนะครับ ขอแค่ว่านักเรียนสามารถท่องจำเดือน ลำดับของเดือนได้นะครับซึ่งน่าจะ ท่องได้แล้วล่ะนะครับ เรามาดูเดือนแรกครับผม ในตารางนะครับเขากำหนดเดือน อ่านว่าตุลาคมใช่ไหมครับเดือนตุลาคม ซึ่งอักษรย่อของตุลาคมนะครับหลักการเขียนนะครับง่ายๆก็คือ พยัญชนะ ต้นของพยางค์แรกนะครับตออุตุก็คือตอเต่าใช่ไหมครับก็เขียนอักษรย่อว่าตอ เต่า จุด ลงท้ายด้วย พยัญชนะต้นของพยางค์สุดท้ายของคำนะครับตุลาคมคำว่าคมพยัญชนะต้นคือคอควายเพราะนั้น ตุลาคมเขียนย่อได้ว่าตอจุด คอจุดนั่นเองนะครับง่ายๆตุลาคมมีลงท้ายด้วยคมมีสามสิบเอ็ดวันเป็นเดือนลำดับที่ ที่เท่าไหร่ครับอลองท่องดูครับหนึ่งมกราคมสองกุมภาพันธ์สามมีนาคมสี่เมษายน ห้าพฤษภาคมหกมิถุนายนเจ็ดกรกฎาคม แปดสิงหาคมเก้ากันยายนสิบ ตุลาคมเพราะนั้นตุลาคมเป็นเดือนลำดับที่สิบ อ่าแค่นี้เองนะครับ ต่อไปบรรทัดที่สองครับสจุดคจุดสจุดคจุดให้เดาครับเดือนอะไรครับขึ้นต้นด้วยสลงท้ายด้วยคมครับ ก็น่าจะมีแค่เดือนเดียวก็คือเดือนสิงหาคมเขียนเลยครับสิง หออาหาคอโอมอคม สิงหาคมลงท้ายด้วยคมก็มี สามสิบเอ็ดวันเหมือนเพื่อนเขาใช่ไหมครับตุลาคมก็มีสามสิบเอ็ดเพราะนั้นสิงหาคมก็ต้องมี สามสิบเอ็ดสิงหาคมเป็นเดือนลำดับที่ แปดนั่นเอง ต่อไปครับ พฤษภาคม พฤษภาคมอักษรย่อดูพยัญชนะต้นครับ พอพานใช่ไหมครับ คมก็คอควายใช่ไหมครับเพราะนั้นพฤษภาคมก็เขียนย่อว่า พอจุด คอจุดพฤษภาคมมีสามสิบเอ็ดวัน เป็นเดือนลำดับที่เท่าไร สำหรับ บางคนที่ยังท่องเดือนไม่ได้จริงๆนะครับให้นักเรียน เปิดดูในใบงานที่หนึ่งที่เราทำไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับ เราสามารถดูตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าคุณครูมีเดือนเรียงให้ทั้งสิบสองเดือนนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ที่ข้อ เดือนพฤษภาใช่ไหมครับข้อที่สามพฤษภาเดือนลำดับที่เท่าไหร่นักเรียนดูตรงนี้ก็ได้นะครับ หนึ่งมกราคมสองกุมภาสามมีนาสี่เมษาพฤษภาเป็นเดือนที่ ห้านั่นเองอดูตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ยังท่องไม่ได้ สำหรับใครที่ท่องได้แล้วก็ท่องไปเลยครับห้าพฤษภาคม ก็เขียนได้เลย ต่อไป มกราคม มกราคม พยัญชนะต้นมอม้าลงท้ายด้วยคมเพราะฉะนั้นก็ ม จุดคจุดลงท้ายด้วยคมมี สามสิบเอ็ดวัน และหนึ่งมกราคมอ่ะก็เป็นเดือนลำดับที่หนึ่งเขาเติมมาให้แล้วใช่ไหมครับสบาย ต่อไปข้อที่ ข้อที่อะไรครับข้อที่ห้าใช่ไหมครับ ข้อที่ห้าเดือนอะไรเอ่ยอักษรย่อคือกค ขึ้นต้นด้วยกอไก่ลงท้ายด้วยคม ขึ้นต้นด้วยกอไก่ลงท้ายด้วยคมถ้านึกไม่ออกนะครับนักเรียนดูปฏิทินช่วยครับ นึกไม่ออกขึ้นต้นด้วยกอไก่มีเดือนอะไรบ้างครับ มีกุมภาใช่ไหมครับแต่ว่ากุมภาไม่ได้ลงท้ายด้วยคมไม่เอานะครับ ขึ้นต้นด้วยกอไก่ลงท้ายด้วยคม กันยาใช่ไหมกอไก่แต่ลงท้ายด้วยยนไม่เอากอไก่อ่ะเหลือแค่เดือนเดียวก็คืออะไรครับขึ้นต้นด้วยกอไก่ ลงท้ายด้วยคมก็คือ กรกฎาคมเพราะฉะนั้นกจุดคจุดก็คือ กระกะ อ่ากอไก่นะครับดา คม กรกฎาคมนะครับมีสามสิบเอ็ดวันเป็นเดือนลำดับที่ เจ็ดนั่นเอง โอเค ต่อไปครับ พอย่อพอย่อขึ้นต้นด้วยพอพานลงท้ายด้วยยน ก็คือ พฤศจิกายนนะ พฤศสะสลานะครับ จออิจิกออากายอโอนอยน พฤศจิกายนลงท้ายด้วยยนก็มีแค่ สามสิบ ครับ เป็นเดือนลำดับที่ สิบเอ็ดนะถูกต้องใช่ไหมครับ พฤศจิกายนคือลำดับที่ สิบเอ็ด โอเค ต่อไป โอ้ ตรงนี้เขาไม่บอกทั้งอักษรย่อทั้งชื่อเต็ม เพราะนั้นนักเรียนต้องดูตรงนี้ครับ เดือนลำดับที่ เก้า ครับ คือเดือนอะไร อ่าลองท่องดู หนึ่ง มกราคม สอง กุมภา สาม มีนา สี่ เมษา ห้า พฤษภา หก มิถุนา เจ็ด กรกฎาคม แปด สิงหา เก้า ก็ต้องเป็น กันยายนครับ ก็เขียนเลย เก้า กัน ยออายายอโอนอยน กันยายน อักษรย่อพยัญชนะต้นกันก็คือกอไก่ ลงท้ายด้วยยนก็ยอยักษ์จุด เพราะนั้นก็คือกอจุด ยอจุดกันยายน โอเค ยน สามสิบ วันถูกต้องนะครับ อ่า อีกแค่สี่เดือนครับ อ่าไม่ใช่ สี่ห้า เดือน โทษที เดือนธันวาคมก็ พยัญชนะต้นทอทงก็ทอจุดครับ ลงท้ายด้วยคมก็คอจุดครับ นี่ทอคอธันวาคม มี สามสิบเอ็ด วัน เป็นเดือนสุดท้ายของปี เพราะนั้นก็ต้องเป็นลำดับที่ สิบสอง ต่อไปกุมภาพันธ์ กุมภากอ ขึ้นต้นด้วยกอไก่ ลงท้ายด้วย พอพานใช่ไหมครับ เพราะนั้นก็ต้อง กอพอ กุมภาพันธ์ มีกี่วันครับ อ่า มีทั้ง ยี่สิบแปด มีทั้ง ยี่สิบเก้า เพราะนั้นอ่านักเรียนตอบแบบนี้ก็ได้นะครับ ใครตอบ ยี่สิบแปด อ่าครูก็ให้ แต่ถ้าถูกต้องจริง กุมภาพันธ์จะมีได้ทั้ง ยี่สิบแปด และก็ ยี่สิบเก้า วันให้ใส่เครื่องหมายจุลภาคเว้นวรรคไว้นะครับ อ่าใส่จุลภาคเว้นวรรคไว้ กุมภากพกจุดพจุดมีได้ทั้ง ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า วัน เป็นเดือนลำดับที่สองใช่ไหมครับ หนึ่ง มกราคม สอง กุมภาพันธ์ ต่อไปมีนาคมก็ ม บางคนบอกว่ามคจุดได้ไหมอ่าทีนี้ครูถามนักเรียนว่ามคจุดมีเดือนไหนเอาไปแล้วหรือยัง สังเกตนะครับ อ่านี่ไงครับ มจุดคจุดมกราคมเอาไปแล้ว เพราะฉะนั้นครูถามว่าถ้าเราเขียนมจุดคจุดให้กับมีนาได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ผู้อ่านปฏิทินหรือว่าคนที่เราเข้ามาอ่านเดือนหรือหรือ อ่ะ แปลเดือนจากเราที่เราเขียนเนี่ยถ้าเราเขียนมจุดคจุดเขาอาจจะเข้าใจว่าเป็น มกราคมก็ได้ เพราะฉะนั้นมีนาคมจะต้องใส่สระให้เขาด้วยครับที่พยัญชนะต้นมอม้านะครับ เพื่อให้ไม่ซ้ำกับมกรานะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค นี่คืออักษรย่อของเดือนมีนาครับ ก็คือมีจุดคอจุด ลงท้ายด้วยคมก็มี สามสิบเอ็ด วัน เป็นเดือนลำดับที่สาม ต่อไป เมจุดยอจุดก็คือเดือนอะไรครับขึ้นต้นด้วยคำว่าเม อ่าก็เม ษา ยน ยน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 ก็สามสิบ เมษาเป็นเดือนลำดับที่สี่นะครับ อ้าว แล้วทำไมตรงนี้ถึงต้องมีสระเอมีเดือนไหนที่มีมอม้าจุดมาแล้ว มีไหมครับ อ้าวไม่เห็นมีนี่ทำไมเขาต้องใส่สระเอด้วย อ่าก็เดือน ที่อยู่ข้างล่างครับก็คือ นี่ครับ มิถุนายนครับ นี่มิถุนายนมิถุนายนมิถุนายนเองก็ต้องมีสระอิด้วยนะครับ ถึงจะ ถูกต้องนะครับนี่คืออักษรย่อ สาเหตุนะครับอธิบายง่ายเลยก็คือเดือนที่มีพยัญชนะต้นของพยางค์แรกซ้ำกันเนี่ยจะต้องเติม สระเข้าไปนะครับเพื่อให้ ผู้อ่านเนี่ยสามารถ แปลความหมายได้ถูกต้องนะครับ มิถุนายนก็ยนสามสิบวัน มิถุนายนเป็นลำดับที่หก โอเคนะครับสำหรับใบงาน ที่หนึ่ง นะครับของชุดที่สองนะครับเรื่องของลำดับของเดือนนะครับ จะสังเกตว่าเดือนที่ลงท้ายด้วยคมมีสามสิบเอ็ดวัน เดือนลงท้ายด้วยยนมีสามสิบวัน มีแค่เดือนเดียวที่ต่างเพื่อนก็คือกุมภาพันธ์มียี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวัน ส่วนลำดับของเดือนตรงนี้นะครับนักเรียนจะต้อง ท่องจำนะครับ ต้องใช้คำว่าท่องจำเพราะว่าถ้าจำไม่ได้ก็ไม่สามารถตอบได้ว่าเดือนไหนอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็จะต้องจะต้องจำนิดนึงนะครับสำหรับเดือนและลำดับของเดือน นะครับ ต่อไป หน้าที่สองของ ใบงานเรื่องปฏิทิน เกี่ยวกับเดือนนะครับ โจทย์ครูกำหนดให้นักเรียนเติมตัวเลขลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ตัวเลขในที่นี้ก็คือวันที่นั่นเองนะครับ หลายๆคนอาจจะ ยังนับวันที่หรือว่าสร้างปฏิทินเองไม่ได้นะครับ หลักการง่ายๆนะครับของการสร้างปฏิทินไม่ว่าจะเป็นเดือนไหนก็แล้วแต่นะครับ ให้นักเรียนเรียงตัวเลขวันที่ตามวันในสัปดาห์นะครับโดยตามหลักสากลนะครับวันแรกของสัปดาห์จะเริ่มที่วันอาทิตย์นะครับ ซึ่งปฏิทินตัวนี้นะครับ เขาก็ใจดีนะครับเขาไม่ได้เขียนอักษรย่อมาให้นักเรียนใช่ไหมครับแต่ครูก็เคยอธิบายไปแล้วว่าวันในในสัปดาห์นะครับทั้งเจ็ดวันเนี่ยสามารถเปลี่ยนอักษรย่อได้นะครับ โอเคเรามาเริ่มกันที่ แบบฝึกหัดข้อแรกครับเขาบอกให้เติมวันที่ใช่ไหมครับ เรามาดูครับวันที่หนึ่งของเดือนธันวาครับ ตรงกับวันอาทิตย์เพราะนั้นวันที่สองต่อจากวันอาทิตย์ก็ต้องเป็นวันจันทร์ใช่ไหมครับก็เขียนต่อไปเลยครับสามอังคารสี่พุธ ห้าพฤหัสบดีหกศุกร์เจ็ดเสาร์ เจ็ดวันเสาร์ ถูกไหมครับ วันที่แปด ลงตรงนี้ได้ไหมครับ ไม่ได้ เพราะนั้นต่อจากวันเสาร์ก็ต้องเป็นวันอาทิตย์ เพราะนั้นนักเรียนก็ต้องมาเริ่มที่วันอาทิตย์ใช่ไหมครับ วันที่เจ็ดวันเสาร์ วันที่แปดก็ต้องเป็น วันอาทิตย์ เขียนในลักษณะนี้ไล่ไปเรื่อยๆ โอเคไหมครับ ถ้างั้นเดี๋ยวคุณจะเขียนให้ดูในเดือนธันวาคม ส่วนเดือนมิถุนา กับเมษายน ครูจะให้นักเรียนทำด้วยตัวเอง โอเคไหมครับ ทำด้วยตัวเองแล้วก็ส่งในสัปดาห์หน้านะครับ เรามาไล่ไปเลยครับ แปดวันอาทิตย์ เก้าก็วันจันทร์ สิบอังคาร สิบเอ็ดพุธ สิบสองพฤหัส สิบสามวันศุกร์ สิบสี่วันเสาร์ สิบห้าก็จะเป็นเสาร์แล้วก็อาทิตย์ครับ เห็นไหมครับ มันจะวันรันไปเรื่อยๆนะครับ เขียนต่อไปเรื่อยๆ สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ เห็นไหมครับ จะมาตรงกับที่เขาเติมให้เราพอดี สิบเก้า ยี่สิบ ต่อจาก ยี่สิบ ก็ ยี่สิบเอ็ด ไปเรื่อยๆครับ สบายๆ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เห็นไหมครับ ยี่สิบห้า ก็จะตรงกับวันพุธ ยี่สิบหก ก็พฤหัส ยี่สิบเจ็ด วันศุกร์ ยี่สิบแปด วันเสาร์ ยี่สิบเก้า วันอาทิตย์ และ สามสิบ วันจันทร์ เสร็จหรือยังครับ เสร็จหรือยังครับ อ่า สังเกตนะครับ ชื่อเดือนนะครับ ทำไมคุณถึงเขียน สามสิบ ถูกหรือยังครับ ยังไม่ถูกนะครับ เดือน ธันวาคมมีกี่วัน มีกี่วัน สามสิบเอ็ด วัน เพราะนั้นต้องเขียนให้ครบนะครับ สามสิบเอ็ด ถามว่าเขียน สามสิบสอง ต่อได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดือนธันวาคมมีแค่ สามสิบเอ็ด วัน ต่อจาก สามสิบเอ็ด ก็จะเป็นวันที่หนึ่ง ถูกไหมครับ แต่วันที่หนึ่งในที่นี้จะเป็นของเดือนต่อจากเดือนธันวา ก็จะเป็นปีใหม่ ก็คือเดือนมกราใช่ไหมครับ ตัวนี้วันพุธ วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม วันพุธก็จะเป็นวันขึ้นปีใหม่ หนึ่ง มกราคม เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะไม่เขียน เพราะมันเป็นของเดือนมกราคมเขานะครับ โอเค ก็เสร็จแค่นี้เอง การเติมวันที่ การสร้างปฏิทินให้ตัวเอง หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะครับสำหรับคลิปนี้ เพราะฉะนั้น วันนี้ ก็ ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะครับ ที่เหลือนะครับด้วยตัวเองครับ สวัสดีครับ